I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บตั้งใจจะมาสอนวิธีการลงรองพื้นยังไงให้เรียบเนียนกลิก กลิกกลิก <laughs> ใช่ให้ให้เรียบเนียนนะคะ ค่ะก็มีน้องถามเข้ามามากมายนะคะ ว่าเออพี่จิ๊บทำยังไงนะคะ ในการลงรองพื้นของพี่จิ๊บในแต่ละวันนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะรู้วิธีการลงให้เนียนบางทีบางคนลงแล้วเออเป็นขุยเป็นด่างหรือว่าสีไม่สม่ำเสมอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปได้เคล็ดลับมานะคะ หลังจากศึกษามาเยอะแล้วก็ ได้มีการทดลองใช้นะคะหลายๆตัวหลายๆแบบ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือว่าแปรงนะคะ แต่ว่าตอนนี้จิ๊บติดใจในการใช้ฟองน้ำค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้ทดลองแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออการใช้ฟองน้ำ มันมันค่อนข้างดีดีกว่าการใช้นิ้วหรือว่าแปรงนะคะ ก็ฟองน้ำเนี่ยไม่ใช่ฟองน้ำทั่วไปนะคะจิ๊บได้ลองใช้ตัวของเนี่ยค่ะ เอ่อ Is' SIE นะคะ Magic Blender นะคะ ตัวนี้หน้าตามันจะเป็นรูปไข่แบบนี้ค่ะ ก็คือใช้มาหลายวันแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยแบบโอเค ดีกว่าการใช้แปรงนะคะ ครั้งที่แล้วลงทุนซื้อแปรงไปแพงเหมือนกัน จิ๊บรู้สึกว่าเวลาลงรองพื้นไม่รู้นะความรู้สึกของจิ๊บเองเนี่ยเวลาลงแล้วเวลาใช้แปรงเกลี่ยที่ใบหน้าเนี่ยเอ่อมันจะเป็นรอยแปรง ไม่รู้สิไม่ไม่ถนัดอะแต่จิ๊บชอบตัวตัวนี้มากกว่า ก็ยังไงเดี๋ยวจะลองทำให้ดูแล้วกันเนอะโอเคหน้านะคะเราก็จะต้อง เอ่อมีการบำรุงก่อนก็คือลง eye cream essence day cream ตามปกติแล้วก็ต้องอย่าลืมครีมกันแดดนะคะสำคัญเหมือนกัน ในการที่จะ ออกไปเผชิญมลภาวะต่างๆ มากมายโอเค เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จิ๊บขอทั่วๆไปเวลาจิ๊บลงเนี่ยจิ๊บจะชอบลง base ก่อนนะคะ ลง base ตัวนี้จิ๊บใช้ของชูเอมูระค่ะ ใช้มาจะหมดแล้ว ตัวนี้ก็มันเป็นมูสนะคะจะเขย่าแล้วก็ฉีดออกมาเป็นมูสนะคะ ตัวนี้ซื้อมาใช้ลองลองใช้ดูเวลาจิ๊บใช้ก็จะใช้นิดเดียวประมาณนี้นะคะ ไม่อยากจะใช้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีหลายๆอีกหลายตัวนะคะ ลงแค่ปรับสีผิวก่อนจิ๊บใช้สีชมพูค่ะอืมสีชมพูใช่แล้ว ตรงนี้มันจะเป็นแถบสีชมพู เนี่ยค่ะโอเค อ่ะ เราบีบมานิดนึงนะคะแล้วก็แต้มห้าจุดทั่วใบหน้าเนอะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเราก็ใช้ตัวฟองน้ำไข่ไข่ฟองน้ำไข่ฟองน้ำไข่ของ Is' SIE Magic Blender เนี่ย blend นะคะ คือไอตัวฟองน้ำไข่เนี่ยดียังไงนะคะ ก็คือปกติแล้วฟองน้ำทั่วไปมันก็มีอะเนอะแต่ว่าจิ๊บลองใช้แล้วจิ๊บรู้สึกว่าตัวฟองน้ำไข่อะดีกว่าฟองน้ำทั่วไปตรงที่ เขาอะไม่ไม่กินตัวรองพื้นของเราทำให้เราไม่เปลืองคือสมมติว่าปกติเวลาบีบมาอย่างเงี้ยถ้าใช้ฟองน้ำทั่วไปใช่ไหมก็ต้องบีบแล้วบีบอีกใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยคือแบบเกลี่ยได้ทั้งหน้าแล้วมันยังมีเหลือให้เกลี่ยเพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลย การลงเบสนะคะเป็นเพื่อการปรับสีผิวก่อนนะคะให้ดูสว่างขึ้น ค่ะก็ลง เนี่ยค่ะตามใบหน้าให้ทั่วค่อยๆเกลี่ยไปให้ เรียบเนียนนะคะ ส่วนแหลมๆของไข่ค่ะสามารถเอามาช่วยเกลี่ยตามซอกจมูกร่องตานะคะ ได้ ขอบปาก เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะจิ๊บก็จะชอบลงคอนซีลเลอร์ก่อนคอนซีลเลอร์จิ๊บใช้ของ Bobbi Brown ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะคะรุ่นใหม่โดนน้องชายขโมยไป ซื้อมาใช้แล้วเหมือนกันแต่ว่ามันขโมยไปไหนไม่รู้ก็เลยต้องใช้รุ่นเก่าไปก่อนรุ่นเก่าเนี่ยคือข้อเสียมันจะมีอยู่นิดนึงคือฝาเนี่ยมันชอบหัก ฝาข้างหลังเนี่ยหักนะแล้วก็ไอตัวแป้งที่เขาให้มาเนี่ย เอ่อจะเป็นแป้งฝุ่นเออเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแป้งฝุ่นแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็นแป้งอัดแข็งจิ๊บชอบรุ่นใหม่มากกว่านะคะแต่ว่าตอนไงก็ ไปซื้อรุ่นใหม่แทนแล้วกันเนาะก็ชอบลง ด้วยแปรงก่อนนะคะ คือป้ายลงไปก่อน คือข้อเสียของแปรงเนี่ย จิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อย blend นะคะคือเวลาใช้แปรงเมื่อวานลองเดี๋ยวลองเทียบให้ดูก็ได้ค่ะการลงแปรงข้างหนึ่งเนี่ย ลงยังไงนะคะมันก็จะยังแบบ เหมือนแบบไม่เนียน เท่ากับการลงด้วยฟองน้ำ อาจจะต้องแบบถ้าลงอันเนี้ยลงแปรงจะต้องใช้นิ้วตบอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเราลงด้วยฟองน้ำเนี่ยมันจะดีกว่าเราใช้ด้านด้านที่เป็นแหลมๆของไข่เนาะ ช่วยเกลี่ยลงไปนะคะ ข้างนี้จะไม่ต้องตบแล้วแต่ข้างนี้จะต้องเอานิ้วตบแล้วก็จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยให้เท่ากันเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการลงรองพื้นนะคะจิ๊บใช้ Revlon Color Stay สีนูดค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าอยากให้หน้าเด้งนะคะควบคุมความมันคือแบบเด้งแต่ว่าค่อนข้างปกปิดมากใช่แนะนำตัวนี้นะคะก็คือถ้าสมมุติว่าตัวเองอยากจะแค่ เบาๆก็จบที่ขั้นตอนการลงคอนซีลเลอร์แล้วเดี๋ยวไปลงแป้งเลยก็ได้แต่วันไหนที่ต้องการ cover หนักๆก็ลงตัวรองพื้นนี้เพิ่มนะคะรองพื้นตัวนี้จิ๊บชอบเพราะว่า รู้สึกว่าหน้า เนียนกริกหน้าเด้งระหว่างวันนะคะ คือเขาจะหนาเนื้อค่อนข้างหนานิดนึงถ้าใครไม่ชอบความหนาก็ข้ามไปเลย ใช้รองพื้นตัวเก่าของคุณที่มีอยู่ก็ได้แต่ว่าถ้าเน้นหนาๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่งหน้าจัดๆก็ตัวนี้ work นะคะโอเคเอามานิดนึงเนาะด้ามห้าจุด ค่ะ ค่ะเก็บ ลงก่อนโอเค ค่ะใช้ตัว blend นะคะของ Is' SIE Magic Blender ของน้ำไข่ blend เลยค่ะให้ทั่ว พี่จิ๊บคะมีเคล็ดลับหมุนข้อมือไหมคะไม่มีค่ะคือ blend ให้ทั่วก็พอนะคะบางคน blend ลืมขอบปาก บางคน blend ฉันลืมซอกจมูกก็ใส่ใจรายละเอียดนะคะมันถึงจะทำให้หน้าเราเนียนขึ้น ค่ะหน้าผาก ค่ะตามซอกจมูกก็ใช้เอ่อ ตรงปลายไข่แหลมๆเนี่ยค่ะทา โอเคเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันนะคะก็ก่อนที่เราจะลงแป้งนะคะอยากให้ make sure ว่าหน้าเราเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้วเซ็ตตัวแล้วสำหรับรองพื้นควรจะทิ้งไว้สักประมาณนาทีสองนาทีอะค่ะเพราะว่าถ้ายังเปียกๆอยู่แล้วเราลงแป้งลงไปเนี่ยบางทีมันเป็นคราบหรือเป็นด่างนะคะเราก็ควรจะ blend ให้เรียบร้อยให้แห้งสักพักหนึ่งเราค่อยมาลงแป้งนะคะแป้งฝุ่นจิ๊บใช้ของ Covermark ค่ะ สีออกเหลืองๆนิดนึงฝุ่นทั่วไปก็ได้ค่ะแต่ว่านี้จิ๊บขอใช้พับนะคะ พับทั่วไปในการลง ถามว่าพี่จิ๊บคะรองพื้นเสร็จแล้วไปลงแป้งฝุ่นอัดแข็งเลยได้ไหมเออจิ๊บไม่แนะนำนะคะอยากให้ลงตัวนี้ก่อนนะคะแป้งฝุ่นนี่ค่อนข้างจำเป็นค่ะมันเป็นการช่วยทำให้เราเซตตัวรองพื้นได้ดีก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปลงแป้งอัดแข็งนะคะ ก็ลงแป้งฝุ่นบางๆค่ะ พับทั่วไปค่ะพับ ที่มีอยู่ทั่วไป ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะหลังจากลงแป้งฝุ่นจิ๊บจะขอลงแป้งเอ่อ แป้งอัดแข็งนะคะ ที่ผสมรองพื้นอีกทีจิ๊บใช้ของ Bobbi Brown ค่ะ รู้สึกว่าสูตรนี้จะเป็นสูตร whitening ด้วยนะคะหน้าตาข้างในมันจะเป็นแบบนี้ ถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อตลับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเติมแป้งระหว่างวันค่ะชอบเซตหน้าทีเดียวออกจากบ้านไปแล้วก็อยู่ได้จนถึงสี่ห้าทุ่มอะไรอย่างนี้เลย ก็อยู่ได้ไม่เคยเติมแป้ง <laughs> ด้วยวิธีการทำแบบนี้ค่ะอยู่ได้ทั้งวันนะคะ อาจจะ เอากระดาษซับมันซับจมูกนิดหน่อยแต่ไม่เคยลงแป้งเพิ่มเพราะว่าจิ๊บใช้ตัวนี้ด้วย MACFix ตัวนี้ใช้ก็ใช้มานานก็ใช้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็คือเหมือนว่าเขา fix ให้ อยู่ทั้งวันนะคะ MACFix ฉีดกับหน้าเลยไหมไม่ก็ฉีดได้แต่ว่าวันนี้จะมาสอนที่จิ๊บชอบใช้ก็คือจิ๊บจะฉีดกับตัว Is' SIE Magic Blender เนี่ยค่ะฉีดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนต้องเปิดบล็อก ค่ะฉีดเข้าไปอย่างนี้ ค่ะฉีดให้มันพอเปียกนะคะ ไม่ต้องฉีดเยอะมากค่ะ ตัวนี้ ใช้ผสมน้ำก็ได้นะคะ ก็คือไปแทนที่จะฉีดตัวแม็กฟิกถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ตัวฟองน้ำมันจะขยายขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ขยายใหญ่ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวพอแห้งมันก็จะหดลง ช่วยในการ blend กับแป้งผสมรองพื้นอัดแข็งได้ดีขึ้นนะคะ มันจะทำให้หน้าเนียนแล้วก็เด้งอยู่ได้ทั้งวันนะคะ เราก็ฉีดแม็กฟิกเสร็จแล้วนะคะ ก็มา ลงกับตัวแป้งฝุ่นอัดแข็งของ Bobbi Brown ค่ะ พยายามทำให้มันหมาดๆนิดนึงนะ ไม่ใช่เปียกมากแป้งเราเจ๊งนะคะ แป้งเรา รักษานิดนึง <laughs> ก็ให้มันหมาดๆนิดนึงนะอ่ะ ก็ทำเนี้ยค่ะ blend เข้าไปนะคะ แล้วก็มา blend กับหน้าเราอีกทีหนึ่ง บางๆเลยค่ะ ไม่ต้องหนามากนะคะ ใช้แบบตวัดออกนิดนึงก็ได้ค่ะ อย่างนี้ นะคะ ไม่ต้องลงหนามากนะคะ ลง บางๆก็ได้ เพราะว่าตัว fix เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเด้งอยู่แล้วนะคะ แบบอยู่ได้ทั้งวัน แล้วตัวแป้งฝุ่นอัดแข็ง มันก็ ทำให้หน้าเราเด้งอยู่แล้ว อย่าลงหนามากนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่จิ๊บทำง่ายๆทำทุกวันนะคะ ก็คือจะลงเอ่ออย่างเงี้ยทุกวันก่อนที่จะไปเขียนคิ้วทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่เป็น basic ที่ทำง่ายนะคะ ก็คือตัวเนี้ยที่จิ๊บว่าเอามาลองใช้แล้วก็ทำให้ดูก็คือใช้ดีแล้วก็ใช้มาหลายครั้งแล้ว ประทับใจค่ะ เขาบอกว่าอยู่ได้ถึงสิบปีเลยนะ แรงซื้ออันเดียวอยู่ได้ถึงสิบปีถ้าเรารักษาดีๆนะคะ แต่ว่าถามว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยพี่จิ๊บซักไหมก็จิ๊บจะซักสองวันซักทีนะคะ เพื่อความสะอาดของเราซักง่ายๆค่ะ ก็ลงไปซักด้วยน้ำสบู่ปกติอะค่ะ สบู่อ่อนนะคะ หรือว่า แชมพูเด็กก็ได้เบบี้มายอะไรเงี้ยค่ะ ซักเสร็จแล้วก็ล้างฟองให้สะอาดนะคะ อย่าซกมกล้างให้มันสะอาดนิดนึง แล้วก็เอาไปผึ่งนะคะ ตากแดดไหมก็ อาจจะไม่ต้องถึงกับตากแดดเอาแบบแดดรำไรแล้วกันทำให้มันแห้ง แล้วก็ก็เอามาใช้ใหม่ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม แล้วเดี๋ยวมีวิดีโออะไรก็เดี๋ยวจะนำมาฝากกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl.
สวัสดีค่ะ
미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.